พระครูภาวนารังสี เปลื้องวิสัตโถ อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล ท่านให้แนวทางพึงปฏิบัติไว้ว่า ใจใสเป็นใจบุญ ใจขุ่นเป็นใจบาป
วัดใหญ่ชัยมงคลตั้งอยู่ตำบลคลองสวนภู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันมีพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ สามงาน สี่สิบสี่ ตารางวา กว้างขวางเพียงพอต่อการปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา วัดใหญ่ชัยมงคล สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าพระยาไทย มีพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล มีเจดีย์ชัยมงคลที่ใหญ่และสูงที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บริเวณรอบพระเจดีย์มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานล้อมรอบมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อรำลึกนึกถึงคุณความดีของพระองค์ มีวิหารพระพุทธไสยาสน์ พระนามเดิมว่าพระอิสริยวงศ์ วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นอุทยานการเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ เป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่สาม เป็นสำนักศาสนศึกษาประจำอำเภอพระนครศรีอยุธยา ดังคำขวัญที่ว่า พระเจดีย์ใหญ่แห่งชัยชนะ แหล่งศึกษาธรรมะตามวิถี เคียงคู่อยุธยาราชธานี มากด้วยบุญบารมีพระองค์ดำ ซึ่งมีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่ทางสังคม และการเรียนรู้ของวัด ชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์กลางแห่งปัญญา สังคม และวัฒนธรรม พัฒนาชุมชนสู่ความสุขที่ยั่งยืน วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างค่านิยม สร้างใจใสด้วยความสุข มุ่งเน้นทำให้สังคม มีความสงบสุขและน่าอยู่ เป็นดั่งอัตลักษณ์ที่ว่าผู้มีสัปปุริสธรรม ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาของวัดใหญ่ชัยมงคล และองค์กรเครือข่าย ในการดำเนินการโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข สร้างสัปปยะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอให้มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สู่การสร้างมาตรฐานระดับดีเยี่ยม และได้ร่วมลงนาม บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ครบทุกฝ่าย ทั้งนี้ วัดใหญ่ชัยมงคลได้ดำเนินการสามพันธกิจ พัฒนาพื้นที่ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เป็นสัปปยะ วัดสวยด้วยความสุข ทำวัดและชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สร้างวัดในใจคน วัดใหญ่ชัยมงคลดำเนินการตามห้าเครื่องมือ ใช้หลักห้าสอ และดำเนินการตามเจ็ดแนวทาง จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ ประกาศนโยบาย อบรมให้ความรู้ สำรวจพื้นที่ด้วยคณะกรรมการทั้งหมด พร้อมทั้งแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ และวิเคราะห์จุดเด่น จุดปรับปรุง และจัดทำแผนปรับปรุง ลงมือปฏิบัติ และจัดกิจกรรมการทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ตรวจประเมินพื้นที่ และสรุปผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง วัดใหญ่ชัยมงคลดำเนินการตาม เก้า แนวปฏิบัติ การพัฒนาพื้นที่ภายในวัด เก้า พื้นที่ โดยจะทำป้ายชี้บ่งทิศทาง การไปยังสถานที่ต่างๆ มีการจัดการจราจร มีป้ายจราจร สัญลักษณ์ชัดเจน และมีที่จอดรถ เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ จัดระบบคลังวัสดุสงฆ์เป็นระบบ จัดวางสิ่งของตามแผนผังที่กำหนด มีระเบียบ มีเอกสารบัญชีคุม สำหรับยืมคืนสิ่งของในคลังวัสดุสงฆ์ ห้องน้ำมีการจัดการแยกชายหญิง สะอาด สะดวก ปลอดภัย มีการจัดการขยะครบวงจรภายในวัด มีการคัดแยกขยะสี่ประเภท จัดกิจกรรมวัดสีเขียว ทำปุ๋ยหมัก ปลูกผักสวนครัวในวัด กิจกรรมวัดไร้ขยะ ใช้หลัก สาม อาร์ เปลี่ยนขยะพลาสติกให้เป็นน้ำมัน ด้านสภาพแวดล้อมพื้นที่โปร่งโล่ง มีความสะอาด ปลอดภัย เป็นระเบียบ มีกล้องวงจรปิดจำนวน ห้าสิบ ตัว มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ มีการฝึกอบรม การป้องกันอัคคีภัย ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง พร้อมใช้งานในจุดที่เหมาะสม โรงครัว หอฉัน สะอาด เป็นระเบียบ สุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆ แบ่งเขตเป็นสัดส่วน มีป้ายชื่ออาคาร มีระเบียบการใช้อาคารสถานที่ ด้านการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด มีการพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพของพระสงฆ์ สามเณร แม่ชี และชุมชน พัฒนาสถานที่วัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ มีตู้ยาสามัญประจำวัด ส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพให้วัดปลอดอบายมุข พัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัด และชุมชน ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ จัดให้มีมุมปัญญารัตนะ มีมุมหนังสือให้พระสงฆ์สามเณร แม่ชี พุทธศาสนิกชนได้อ่าน จัดกิจกรรมวันอาสาพัฒนา วัดสวยสวนงาม กิจกรรมตะกร้าใบบุญ อิ่มบุญ อิ่มใจ รณรงค์การทำบุญใส่บาตรด้วยภาชนะที่ไม่ใช่พลาสติก กิจกรรมสุขภาพดีใกล้วัด กิจกรรมมื้ออาหารแห่งความสุข กิจกรรมวัดของเราบ้านของเรา ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา วัดใหญ่ชัยมงคล มีฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรม มรดกวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และประวัติศาสตร์ ปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานภายในวัด มีการอนุรักษ์ บูรณปฏิสังขรณ์ที่เหมาะสม ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา สร้างความมีวินัยและความรับผิดชอบ โดยใช้กิจกรรมจิตสงบ สร้างสุข ปฏิบัติกิจประจำวัน กิจกรรมจิตแจ่มใสใจเบิกบาน ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สมาทานเนสัชชิกะธุดงค์ มีการแสดงพระธรรมเทศนาบรรยายธรรม และการบวชเนกขัมมะ รักษาศีลแปดทุกวัน ส่งเสริมและสนับสนุนด้านสถานที่ พื้นที่ปฏิบัติกิจกรรม โรงทาน และพระวิทยากร ในการดำเนินงานโครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน กิจกรรมเดินตามรอยพระพุทธองค์ ในเทศกาลวันสำคัญทางศาสนา จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เวียนเทียนด้วยต้นไม้ ในวันอาสาฬหบูชา กิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะ ในเทศกาลออกพรรษา กิจกรรมครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน กิจกรรมวัดในโรงเรียน กิจกรรมโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า สร้างกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ ไลน์ โอ เอ วัดใหญ่ชัยมงคล ได้แก่ กิจกรรมธรรมะเจนแซด กิจกรรมเจริญจิตภาวนาออนไลน์ กิจกรรมธรรมะติดกระเป๋า ทั้งนี้วัดใหญ่ชัยมงคลได้มีการจัดทำและเผยแพร่หนังสือ เช่น คู่มือทำวัดสวดมนต์ หนังสือสวดมนต์ทำวัดแปล บทสวดมนต์ข้ามปี เป็นต้น กิจกรรมชุมชนออนไลน์ฝึกทักษะอาชีพ สร้างพื้นที่ออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน เข้ามาเรียนรู้ พัฒนาตนเอง พัฒนาทักษะเพื่อประกอบอาชีพ โดยใช้ฐานข้อมูลจากภูมิปัญญาท้องถิ่น จากการดำเนินการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ของวัดใหญ่ชัยมงคล ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมใช้แนวทาง ห้าสอ จัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ รวมถึงกิจกรรมเชิงพุทธ เชื่อมโยง และสัมพันธภาพที่ดี ให้เกิดขึ้น ระหว่างวัดกับชุมชน อย่างต่อเนื่องเสมอมา ส่งผลให้วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีการดำเนินการ ครอบคลุมในทุกมิติของการพัฒนาวัดและสังคม ตามแนวพระพุทธศาสนา และเอื้อประโยชน์ต่อชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง ยั่งยืนสืบไป
วัด คือรมณียสถาน เป็นสถานที่ทุกคนต้องการเมื่อเข้ามาแล้วเกิดความสุขใจสบายใจ ผ่อนคลายไปจากความทุกข์ทั้งปวง วัดเป็นสถานที่เรียนรู้ คือเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี นักธรรมบาลีศาสนพิธีต่างๆที่สามารถจะกล่าวอ้างได้ว่าเป็นพุทธวิธี วัดเป็นสถานที่อบรมจิตใจ ให้พ้นไปจากอำนาจกิเลส คือวีติกมกิเลส ปริยุทธานกิเลส และอนุสัยกิเลส ให้ได้วิมุตติสุขพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง ดังนั้นวัดใหญ่ชัยมงคล จึงมีแผนพัฒนาวัดว่า หน้าวัดน่ามอง ในวัดน่าดู คนอยู่ในวัดน่าเคารพ